เพื่อนๆมองเห็นกบเกาหลีไหมครับ นะครับเห็นไหมพี่น้อง ตัวเขียวๆครับเห็นไหม โฟกัสให้ดูนะครับสุดแล้วครับ นี่ครับกบเกาหลีเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง สวยๆเลยเนาะ ครับสวัสดีครับ เจอกับลัคกี้คินบ้านแล้วครับคลิปนี้ก็ พามาชมท้องไร่ท้องนาบรรยากาศที่สวยครับฉากหลังเป็นกอข้าวที่สวยพี่น้อง ดูนะครับเนาะ เป็นยังไงบ้างครับสวยไหมครับก่อนที่จะรับชมคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลัคกี้คินบ้านหน่อยนะครับ คลิปนี้ลัคกี้ก็มาซุ่ม นั่งดูปลาครับ นั่งดูปลา ก็ คลองน้ำครับพี่น้องนู่นรกๆเลยครับอากาศเย็นๆครับมาหาใส่เป็ดใส่ ปลาเนาะตามวิถีอีสานแรงงานไทยแล้วก็เกาหลีใต้แล้วครับ วันนี้ก็มาหาอยู่หากินครับ ก็ หลบหนีโควิด อีกเรื่องหนึ่งคือลืมอัปเดตไปนะครับเนาะ สถานการณ์เกาหลีตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะระบาดหนักเลยครับ ตอนนี้ก็โรคระบาดรอบ2มาแล้วนะครับ ของเกาหลี ก็ประมาณวันละ น่าจะหลายร้อยคนอยู่ครับแต่แหล่งข่าวที่ดูมา วันที่เดือนที่วันก่อนรู้ว่าแหล่งข่าวเชื่อถือได้หรือเปล่าเนาะผมก็ดูในเน็ตคร่าวๆมานะครับเนาะ แต่ว่า ตอนนี้รถเมล์ก็ไม่วิ่งแล้วครับ วิ่งไป ที่ผมอยู่เนาะเขตซูวอนนะครับ รถเมล์บางคันจะไม่เข้าซูวอนหยอกเลยครับจะไม่เข้า จะให้ไปนั่งคันอื่นไปคล้ายแบบให้เราไปลำบากมากขึ้นนะครับง่ายๆเลย ให้เราเดินทางลำบากเพื่อที่เราหลีกเลี่ยงจะไม่ไปแหล่งท่องเที่ยวนะครับเนาะ ให้เราไม่ไปไกลๆครับคือเขาจะไม่วิ่งเส้นนั้นเส้นหลักครับ ถ้าอยากไปจริงก็ไปได้อยู่ครับแต่ว่าไปหลายต่อครับพี่น้อง ก็ทำให้เราลำบากมากขึ้นครับ ลัคกี้ก็เลยต้องหลบโควิดมาอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนาะชมธรรมชาติพาไปชมธรรมชาติครับ สวยๆเลยครับนี่ ดูที่นั่งเล่นอากาศเย็นๆครับลมพัดเย็นสบายเนาะ ฉากหลังก็เป็นทุ่งนาครับ ก็มานั่งชมปลาครับดูปลาขึ้นเนาะ เดี๋ยว ลัคกี้จะถ่าย ท้องไร่ท้องนาให้ดูพี่น้องเนาะไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลัคกี้ขึ้นบ้านหน่อยนะครับวันนี้รู้สึกลมเย็นสบายครับ ก็ดีคือในเมืองนั่งเปิดแอร์ในห้องเนาะ ได้รับชมบรรยากาศอากาศสดชื่นครับ ลมพัดปลิวสวัยเนาะ ดูครับบรรยากาศรอบๆลัคกี้ครับนี่ก็เป็น ป่าครับ ก็คล้ายป่าละเมาะครับข้างคลอง เราก็นั่งลมเย็นๆลมพัดตากลมครับ อยู่ในเมืองมากก็ไม่ดีครับก็เลยมาตากลมข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามรับชมลัคกี้คิมบ้านได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ พามาชม ข้าวแตกกอกันครับ ทุ่งนาหนวนาข้าวเกาหลี สวยๆเลยครับ มาดูว่า จะเหมือนท้องทุ่งนาบ้านเราไหมพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ สถานที่ทำก็ ท้องนาครับข้างหลังก็เป็นข้าวครับ อันนี้ก็เป็นคลองน้ำพี่น้อง ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลัคกี้ขึ้นบ้านหน่อยนะครับ ไปดูกันเลย คลิปนี้ก็ลัคกี้ก็จะพามาดู ทุ่งนาครับ ตอนนี้ข้าวก็ออกรวงแล้วพี่น้องเนาะมาดูทุ่งนาเกาหลีครับ แล้วก็ ตอนนี้ข้าวออกรวงแล้วครับ ก็เลยพามาดู ว่าข้าวเกาหลี จะสวยพี่น้องนี่ทุ่งนานั่นเลยครับ ที่ผมอยู่นี่ พามาชมครับ ข้าวออกรวงแล้ว ตั้งแต่คลิปที่แล้วก็พามาชมครับ ตอนนั้นเขา กำลังดำนาครับ ตอนนี้ก็ข้าวเริ่มออกรวงแล้ว พามาชมว่า ข้าวเกาหลี สวยมากแค่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากเขาจะใช้เครื่องหว่านเอาครับเพราะเครื่องดำนาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ข้าวก็แตกกอแล้วครับนี่พี่น้องดู สวยๆครับชมธรรมชาติเนาะคลิปนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ พามาชมธรรมชาติครับ ความ สวยงามของท้องไร่ท้องนาเกาหลีเนาะอยู่แต่ในเมืองมากก็ไม่ดีครับ เดี๋ยวผมพามาชมทุ่งนาเกาหลีนะพี่น้องถ่ายใกล้ๆถ่ายให้ดูเลยครับว่า เวลาไอ้นาดำเกาหลีกับนาดำบ้านเรา จะแตกต่างยังไงนะพี่น้องเนาะดูรวงข้าวเขา ว่า นี่พาชมข้าวครับแต่ว่าเห็นดอกไม้สวยเลยถ่ายพี่น้องดูนะครับเนาะ นี่ครับสวยๆเลยพี่น้อง ดูครับดอกไม้เกาหลีครับ เหมือนที่เขาขายตามร้านบ้านเราเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไอตอนที่งานวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยดอกนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะสวยๆครับ แต่ที่ดอกไม้เกาหลีเขาขายก็ ประมาณนี้ครับ สวยมากเลยครับดูกอข้าว กอใหญ่ๆครับนี่พี่น้องดูเอาเนาะ มาจากบ้านต่างเมืองมานานแล้วไม่ค่อยเห็น กอข้าวนานแล้วครับ ก็เลยพามาดูพี่น้องอันนี้มีมดด้วย พามาดูรวงข้าวที่สวยครับ คิดถึงบ้านแล้วครับเห็นท้องไร่ท้องนาแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็ไม่ค่อยได้เจอนานครับ ครับจากบ้านมา 2-3 ปีแล้วเนาะ2 ปีกว่าครับ ยังไม่ถึง3แล้วครับ ก็ ยังไม่ได้กลับไปพักเลยคิดถึงบ้านเหมือนกันครับเห็นท้องทุ่งนาก็คิดถึงบ้านครับก็เลยมา ดูข้าวครับ นี่กอข้าวที่สวยเลยครับข้าวเกาหลีสวยเนาะพี่น้องเนาะ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลัคกี้คิมบ้านๆหน่อยครับนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาถ่ายทุ่งนาเกาหลีให้ดูครับรวงข้าวสวยๆ ฟองน้ำนะครับน้ำไหล ปลาก็เพียบ อันนี้โดยรวมบรรยากาศโดยรอบครับ เดี๋ยวพามาดูน้ำพุครับ อันนี้เป็นคลองส่งน้ำของเกาหลีครับ ลักษณะคลองชลประทานนะครับตรงในทุ่งนาเนาะ ประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยครับ ในบรรยากาศเนาะครับเนาะอากาศสดชื่นครับอยู่ทุ่งไร่ท้องไร่ท้องไร่ท้องนาเนาะ โคโรนาก็ไม่มีครับหลบหนีโคโรนามาอยู่ทุ่งนา เก็บภาพสวยๆมาให้ดูครับ คลิปนี้ลัคกี้ก็พามาดูทุ่งท้องไร่ท้องนานะครับนี่ครับ ข้าวที่สวยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นกันครับพาไปดู ฝั่งหนึ่งเนาะ เป็นไงบ้างครับข้าวเกาหลี อันนี้เป็นคลองชลประทานเกาหลีนะครับพี่น้อง คลองส่งน้ำที่ว่าจะมาตกปลาครับ เป็นยังไงมาไงบ้างครับพอจะมีปลาบ้างไหมพี่น้องดูเนาะ นี่ครับบรรยากาศรอบๆ คลองน้ำเกาหลีครับ ก็มาชมธรรมชาติบ้างครับอยู่แต่ในเมืองตึกแต่รางบ้านช่องก็ อันนี้เนาะ นี่ครับดูเย็นสบายครับวันนี้ลมเย็นสบาย มาตกปลากันครับ คนเกาหลีเขาก็มาตกปลาเยอะครับอยู่ฝั่งนู้นก็เยอะ ผมถ่ายให้ดูเนาะ คลองน้ำไปทางนู้นครับ นู่นในเมืองแล้ว นี่จะถ่ายให้ดูเนาะ ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ข้าวสวยๆกำลังแตกกอเลยครับพี่น้อง ปลาครับเต็มเลย ปลาตัวเล็กๆ ชมดอกไม้อันนั้นเป็นคอกวัวครับเขียวๆ คอกวัว โอ้นกตัวใหญ่ครับพี่น้องนู่น บินขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ จะมีปลาบ้างไหมเนาะ เดินหาที่ตกปลาอยู่ครับ ไปถ่ายท้องไร่ท้องนาให้ดูเนาะ แดดก็รู้สึกว่าร้อนๆครับวันนี้ เพื่อนๆมองเห็นกบเกาหลีไหมครับ นะครับเห็นไหมพี่น้อง ตัวเขียวๆครับเห็นไหม โฟกัสให้ดูนะครับ สุดแล้วครับ นี่ครับกบเกาหลีเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง ตัวใหญ่มากเลยครับกบ เคยเห็นไหมครับกบเกาหลีพี่น้องดูครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ เห็นกันไหมครับพี่น้อง นี่ครับกบเกาหลี ตัวอย่างใหญ่เลยครับ มีปลาด้วยพี่น้องติดฝั่งนี่ ปลาในครับนี่โอ้พี่น้องเห็นไหม นี่ครับตัวใหญ่เลยครับนี่ ไปแล้วไปแล้ว วันนี้ก็มาถ่ายธรรมชาติให้ดูนะครับ เห็นปลาแล้วพี่น้องครับนิดหนึ่งเนาะ เนี่ยครับไม่หนีด้วยตัวใหญ่มีหนังสติ๊กได้เลยครับนี่ ดูเด้อพี่น้องเด้อ เสียงอาจจะเบานิดนึงครับ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะ เมื่อกี้เห็นปลาด้วยครับหากินตามฝั่ง พี่น้อง เห็นไหม ตรงฝั่ง เห็นไหมครับดุ๊กดิ๊กดิ๊ก ตัวใหญ่พี่น้องปลาเยอะเนาะเกาหลีเนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปดูครับสวยๆเลย สวยมากเลยครับพี่น้อง ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับทุ่งนาเกาหลี สวยไหมครับ ข้าวก็เขียวขจีเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วคิดถึงบ้านครับ ลักกี้เห็นแล้วคิดถึงบ้านครับอยากกลับไปพักเหมือนกันครับอยากกลับไปบ้านแต่ว่า ติดโคโรนาเนาะวันนี้ก็ได้หนีโคโรนามา ชมท้องไร่ท้องนาครับดูบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง ก็สวยๆเลยเนาะครับเนาะ ดูครับดูเนาะ อยู่ในเมืองมากก็ไม่ดีครับก็เลยมาหาเดินเล่นข้างนอก รับลมเย็นๆครับ ชมทุ่งนาสวยๆครับข้าวกำลังออกรวงเลยครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลัคกี้ขึ้นบ้านหน่อยนะครับ ก็พามาเดิน ชมทุ่ง ดู ปลาดู หอยครับ ชมดอกไม้เนาะ สวยๆครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะได้ไปตกปลาเดี๋ยวจะถ่ายตอนตกปลาให้ดูว่าจะได้ไหมครับเนาะ คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ